ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับทั้ง สาม คนนะครับพิธีกรนะครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์สดนะครับ กับพวกเขา สาม คนนี้นะครับ วันนี้เขาจะมาทำอะไรในรายการเรานะครับ ไปฟังพวกเขากันเลยดีกว่านะครับคนแรกนะครับ คุณปอยตีชดานะครับ <laughs> อ่ะครับ
สวัสดีค่ะ ปอยติชดา
อ๋อ ขอเสียงแฟนคลับคุณปอยนะครับ โอ้เสียงดังมากอ่าขอเสียงแฟนคลับคุณชมพู่หนะครับ วันนี้นะครับ คุณชมพู่กับละครเรื่องเรยาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ดีค่ะ มีความ
คุณตุ๊กกี้ครับมานี่ครับ วันนี้คุณตุ๊กกี้รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาออกรายการสยามยาลาในวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ ตื่น
อ๋อวันนี้เขาดีใจมากครับ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะเออก็แล้วคุณปอยตีชดาเอ๊ะตีชดอหรือตีชดานะคะ ตีกระดาใช่ไหมคะเออรู้สึกยังไงบ้างอะคะที่ว่าแบบว่าได้มาออกรายการของเราอะค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ เพราะแบบปกติก็ได้แต่ไปต่างประเทศนะคะ ไม่ค่อยได้มากับเมืองไทยอะค่ะ
โอ้รู้สึกเลิศนะคะอ่ะและเอออีกคนนึงนะคะ คุณชมพู่หรือว่ามะละกอนะคะ คุณชมพู่หรือมะละกอคะ
ชมพู่ค่ะ
อ๋อชมพู่ใช่ไหมคะเออรู้สึกยังไงบ้างคะได้มารายการของเราอะค่ะ
ค่ะรู้สึกมีความยินดีค่ะปลื้มปิติค่ะที่มารายการนี้ค่ะ
ครับผม
ปลื้มปิติเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วปิติยังไงอะคะ
มองกล้องให้
อ๋อไม่รู้อะค่ะอ่ะแล้วคนนี้อะไรนะคะโตกี้ใช่ไหมคะขอเสียงแฟนคลับด้วยค่ะแฟนคลับตุ๊กกี้นะคะค่ะวันนี้ตุ๊กกี้ตัวจริงนะคะมาแล้วค่ะในรายการของเรานะคะ รู้สึกไงบ้างคะมาเจอแฟนคลับอะค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่มีแฟนคลับ
อ๋อมีแฟนคลับเยอะตอนนี้ตุ๊กกี้ตื่นเต้นนะคะพูดไม่ออกนะคะอ่ะ
ช่วงนี้นะครับพวกเรานะครับทั้ง สาม คนนะครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ และพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า บ๊ายบายครับ